สวัสดีครับพบกับผมช่องพายส่งเสด็จนะครับ วันนี้ก็มาดูแม่สาวน้อยเล่น น้ำนะครับ เล่นดีๆเร็ว
เฮ้ยคุณม่วน
ให้เขาเล่น โคลนนะ เดี๋ยวอีกสักครู่แล้วก็จะแก้ทองคำมาเล่นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ร้อนมากครับ เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบสี่นาทีนะ ก็มันมันร้อนมากครับ ก็ บ้านน้องทองคูณใหม่นะครับลุงน้องทองคูณนะ ลุงช้างใหม่ของ พ่อพีเตอร์ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่โตโม่นะครับ เคนเออห่างกันในอาเคน เผื่อ เผื่อไปเป๊ะ เจ๊ เชี่ยวเผื่อมัดไอ อย่าดึงไปหลายให้มันมีน้ำใส่บวบอ่ะ
โอ้ไปถ่ายเถอะคือ
อืม
เออ
เล่นนะฮะเล่นแล้ว เล่นแล้วครับตอนนี้
ใจกินที่ หัวว่าขมเอาทั้งพูดคุณ
กิ่งไปทางนู้นแล้ว เล่นเหมือนน้องสูงสดิตเลยครับ
สวย
<laughs> ทำใส่ปู <laughs> ต้องคุณได้ต้องคุณให้มันแตกล่ะ บ่แตกดอกมันแค่ปีออกซื่อๆอันนี้ย่างมันไหม แต่ย่างข้างในยังบ่แตก ถูแล้ว ล้างไม่สะอาด สักทีครับวันนี้ เล่นต้มอีกแล้วขี้โคลนครับ ไปถูก็ไม่เร็ว ไป หิวแล้วนะครับ
ถูบ่ได้ไปหาคน หัว นี่ว่า ได้มา
เริ่มไม่อยากถูครับ
หัวถูไว้ถูถูถูหัวไว้
เริ่ม
หัวถูไว้
เริ่มดำตัวดำแล้วนะครับล้างขี้ดินออกหมดแล้วครับ
ถูดีๆถูดีๆ
โอ้ โคลนครับเล่นโคลน สนุกเขาเลยครับตอนนี้ ไปถูต้นไม้เร็วไปไปถูต้นไม้เร็วแม่สาวน้อยไปเร็ว เราจะฟัน ใบกล้วย ได้แล้วนะครับ หนึ่งตอนนะครับ จ่ายแล้ว ฮะกิน กินไปด้วยอาบน้ำไปด้วยนะครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับ ให้ตัวดำๆเลยนะครับ เหลือแต่ข้างหน้านะครับข้างหลังลืม สะอาดมากแล้วนะครับ
อย่าไปอย่าไปเล่นนาน
อย่าไปเล่นรถแม่สาวน้อย ตอนนี้ยายทองคำก็กินอาหารอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ย้ายแม่สาวน้อยจากหลักนู่นมาอาบน้ำอยู่หลักนี่นะครับ เพราะว่าหลักนู่นแม่สาวน้อยต้องนอนครับ เดี๋ยวมันจะ แฉะนะครับเดี๋ยวมันจะเปียกที่เขานอนนะครับ
ถูหัวไว้ถูหัวไว้ หัวถูไว้หัวหัว
มาถูต้นไม้เร็วมา
หัวถูก่อนนะ
มาต้นไม้เลย ถูเลย
ถูก่อนนะ
เออถูเร็ว แต่ตรงคำเละนะครับนน ขี้โคลนเต็มตัวเลยนะครับไม่รู้จะล้างออกไหมนะครับ แม่สาวน้อยนี่คือเขาไม่ได้เล่นโคลนนะครับ เล่นแต่ ขี้ฝุ่นดินนะครับขี้ฝุ่นหญ้าครับ แล้วก็ขี้ดิน ของแกต้องครับนี่แบบ ดินธรรมดาเขาไม่ค่อยเล่นนะครับต้องแบบดินเปียกๆก็จังค่อยเล่นนะครับ เขาชอบเล่นดิน เปียกๆครับอากาศร้อน แต่ถ้าอากาศไม่ร้อนแกก็ ที่ดินธรรมดาปกติอย่างนี้นะครับ
จับมือเลย
เริ่มสวยแล้วครับแม่สาวน้อย
อย่าตีอย่าตี
เอาหางรีต้นใหม่อีก เดี๋ยวอีกไม่นานแล้วก็จะได้ตัดหางครับ หางเริ่มยาวแล้ว <laughs> เลี้ยงช้างอ้วนมากก็ไม่ได้นะครับทำใส่ทำใส่ควานนะครับนี่ อยู่ข้างน้ำ หายสองอันเลย ไม่ใช่ไม่รู้ ตั้งแต่เขาลงมาแต่โรงพยาบาลบางนั้นนั่นก็เห็นหายแต่สองอันเลยเลยล่ะ เออ แม่สาวน้อยก็ฟันหลุดด้วยนะครับ แกปวดฟันแกกินหญ้ากินอ้อยเข้าไปมันก็ หลุดออกมานะครับ แต่ยายทวดมีเตะโตมานะครับ ฟันซีกเล็กๆนะครับ ก้อนเท่ากับมือนี่นะครับ ต้นไม้โยกอย่างแรงเลยนะครับ กินหมดแล้วยายทวด
แน่แน่ เฮ้ย
แม่สาวน้อยตีต้นไม้ทำไมนั่นเฮ้า
โอ้ย ปืนเลย
เดี๋ยวเอาถังออกก่อนนะครับเดี๋ยวถังจะแตกอีกครับ แล้วก็ได้ซื้อถังดำมาใหม่นะครับ ถังผสมปูนนะไปบดหญ้า แกก็กินหมดแล้วนู่น ขี้ตุ่มอย่างเยอะครับขี้ดิน ทำลายกองดินเราไปแล้วครึ่งกองนะครับ โอ้เดี๋ยวเราเอาถังออกมาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวอ้อยไปให้แม่สาวน้อยกินด้วยสักลำหนึ่งนะครับ แม่สาวน้อยชอบกินอ้อยนะครับ อ้อยกับต้นกล้วยนะครับชอบกินมากๆนะครับ สวัสดีจ้า เอฟ ซี ก่อนแล้ว อ้าว คำเดียวเลยครับลำเดียว แบบ หักหักหัก ลำเล็กครับ นาไปไหนนั่น อยากกินต้นกล้วยนะครับแม่สาวน้อย อย่าเล่นดิน ถอย โอ้โหสีดินเมถอย พอแล้วมันสกปรกมันเปื้อน ดินไหมอย่าให้มันลิ้น เปื้อน แกก็ได้เล่นขี้ดินไปแล้วครับ ก็จะฉีดน้ำให้มันเปียกๆดินครับ ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะครับใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตกันด้วยนะครับ เอ่อก็รอติดตามคลิปหน้าด้วยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณครับผม